เราคงจะเคยได้ยินกันบ้างแล้วว่า บ้านก็คือวิมานของเรา หรือว่าทุ่งท้องนาเป็นแดนสวรรค์ เราจะมีบ้านมีที่อยู่อาศัยเหมือนกับสวรรค์ ไม่ใช่ว่าบ้านสวยอย่างเดียวทุ่งท้องนา หรือความสวยงามจากธรรมชาติอย่างเดียว แต่ผู้อยู่ผู้อาศัยถ้าไม่มีธรรมะ ตามที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ตรัสแนะนำไว้ เราก็ไม่ได้อยู่อย่างเทพบุตรเทพธิดาหรืออยู่เป็นผู้ครองเรือนที่ดี ผู้ครองเรือนที่ดีบ้านก็ย่อมจะมีความสุขมีความเจริญ ธรรมะอะไรที่ทำให้บ้านเราหรือเราอยู่ครองเรือนแล้วมีความสุขบ้าง หรืออยู่แล้วไม่จน พระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ตรัสว่าต้องแสวงหาพัสดุที่หายแล้ว คือของที่หายแล้วจะต้องหาให้เท่าเดิม จะต้องรู้จักบูรณะวัสดุที่ชำรุดที่เสียหายให้ดีอย่างเดิม รู้จักประมาณในการกินในการใช้ไม่ให้ลำบาก ไม่ให้ฝืดเคือง หรือมากเกินไปหรือน้อยเกินไป หรือตั้งคนที่มีศีลมีธรรมผู้ครองเรือน ให้เป็นพ่อบ้านแม่เรือน ถ้าตั้งผู้ไม่มีศีลแล้ว บ้านเราก็อยู่เหมือนกับนรกมีความเดือดร้อนวุ่นวาย มนุษย์เรานั้นต้องการผู้ครองเรือนที่ดี หรือบ้านทั่วไปย่อมไม่พ้นสี่อย่าง คือจะต้องมีทรัพย์สินเงินทองจึงมีความสุข สองเจ้าของบ้านนั้นต้องมียศมีหน้าที่มีตำแหน่ง ข้อ3ต้องเป็นคนที่มีอายุยืนยาวไม่มีคนตายบ่อยนั่นเอง ข้อ4เมื่อตายแล้วต้องการที่จะไปเกิดบนสวรรค์ด้วยกัน ฉะนั้นผู้ที่บำเพ็ญตามหลักคุณธรรมใช้เหตุใช้ผล หรือจะประสบความสำเร็จนั้น จะต้องมีศรัทธาถึงพร้อมด้วยศรัทธา ข้อ2ต้องเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ ข้อ3ต้องมีการบริจาคทานมีการให้ทาน ข้อที่4ต้องเป็นผู้ที่มีปัญญาในการครองเรือน นอกจากนั้นแล้ว บ้านเราจะมีความสุข บุคคลนั้นก็จะต้องมีความสุขเกิดจากมีเงินมีทอง และความสุขเกิดจากการมีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอย และความสุขเกิดจากการที่ไม่ต้องเป็นหนี้ใครไม่ต้องไปยืมใคร สุขเกิดจากการทำงานที่ไม่มีโทษไม่ผิดกฎหมาย เจ้าของบ้านก็จะต้องมีคุณธรรมเขาเรียกว่าสังคหวัตถุ วัตถุที่เป็นเครื่องสงเคราะห์ให้เจ้าของบ้านหรือผู้ที่อยู่ในบ้านนั้นมีความสุขมีความเจริญก็คือ ข้อหนึ่งต้องเป็นผู้ที่ให้ทานมีการบริจาคทาน เพื่อสละความโลภของตนเอง เป็นการสงเคราะห์เพื่อจะให้ยึดเหนี่ยวจิตใจคนในบ้านหรือผู้อื่นไว้ได้ ข้อ 2 จะต้องมีวาจาอ่อนหวาน คือพูดจาเจรจาไพเราะเสนาะหู ไม่ด่าหลายว่าหลายกัน มีจิตใจเบิกบาน เว้นจากคำพูดเท็จพูดส่อเสียด พูดคำหยาบคายเพ้อเจ้อ และเจ้าของบ้านจะต้องมีการสละ หรือมีการประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เช่นช่วยเหลือขวนขวาย ต่อชุมชนต่างๆ เมื่อมีกิจกรรมต่างๆ ต่อหมู่บ้านชุมชนเราก็มีการ ข้อที่ 4 สมานัตตตา คือความเป็นผู้รู้จักมีตนเสมอ ไม่วางตนสูงเกินไปหรือต่ำเกินไป เรียกว่าประพฤติปฏิบัติ ตามฐานะกาลเทศะ คือแสดงออกในทางที่ถูก หน้าที่ของพ่อแม่ก็ต้องรู้จักหน้าที่ มาโรงเรียนก็เป็นครูบาอาจารย์ ภรรยาก็จะต้องมีหน้าที่ของภรรยา สามีก็ทำหน้าที่ของสามี ถ้าเมื่อประพฤติปฏิบัติอย่างเนี้ย บ้านเราจะมีความสุขมีความเจริญ ธรรมที่เป็นของฆราวาส ธรรมะที่จะต้องครองเรือนให้มีความสุข อยู่ด้วยกัน จะต้องมี 1 สัจจะ ก็คือความจริงใจต่อกัน มีความซื่อตรงต่อกัน เป็นคนที่ไม่โกหกสามีโกหกภรรยาหรือหลอกลวง หรือเป็นคนที่มีความจริงใจต่อกัน ไม่เอาใจห่างกัน จะเกิดความสุขความสงบ เช่นพ่อแม่ มารดาบิดาก็มีความจริงใจต่อกัน ข้อ 2 จะต้องมีธรรมะคือการข่มใจ หมายถึงการบังคับจิตใจของเราเนี่ยไม่ให้หลงไปตามอำนาจ คนเรามันจะต้องมีความโลภมีความโกรธมีความหลง ระมัดระวังมีการข่มจิต ทำให้เกิดความเครียดแค้นหรืออาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมใคร เพราะบางทีเราอยู่ในบ้านก็ดีนอกบ้านก็ดีอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง และจะต้องเว้นจากอบายมุขคือพวกค่านิยมผิดๆต่างๆ ดื่มเหล้าเล่นการพนันต่างๆ อันนี้แหละเป็นเหตุให้ครอบครัวเรามีความทุกข์ ข้อ 3 มีขันติก็หมายถึงมีความอดทน อดทนต่อสิ่งไม่ดีต่างๆ เพราะเรายังเป็นปุถุชนในสภาพแวดล้อม ข้างบ้านก็ดีที่ทำงานก็ดี อาจจะมีเรื่องอบายมุขต่างๆ มีคนไม่ดีบ้างอยู่ ปนเปกันอยู่ เราก็พยายามทำความดี เป็นคนเดิมๆอยู่ตลอด ไม่หวั่นไหว ต้องมีความอดทนต่อความลำบากตากตำต่อความหนาวความร้อน แล้วก็อดทนต่อวิทุกเวทนาต่างๆ หรือคำด่าคำล่วงเกิน เราอยู่ที่ไหนมันอดไม่ได้ เราจะต้องมีคนล่วงเกิน ต้องอดทนต่ออำนาจกิเลสต่างๆ สิ่งยั่วยุต่างๆ ในการที่จะได้ลาภเสื่อมลาภมีคนนินทาสรรเสริญ ต้องมีการเสียสละเรียกว่าจาคะก็คือสละสิ่งที่บุคคลที่ควรให้ปัน เราจะให้ใครก็ต้องคิดดูให้ดีเขาเดือดร้อนแค่ไหน การสละอารมณ์ต่างๆ สิ่งที่จะทำให้เราเกิดความโกรธมีความขัดเคือง เรียกว่ามีความเสียสละต่อการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยความมีน้ำใจด้วยทรัพย์บ้าง เมื่อเรามีเงินมีทองแล้ว เราก็จะต้องเลี้ยงตัวเองให้เป็นสุข ตัวเองเคยมีความลำบากก็ควรที่เอาไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจบ้าง เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผู้เลี้ยงเรามาให้เป็นสุข เลี้ยงลูกให้เป็นสุข แล้วก็ดูแลคนในบ้านคนข้างเคียงผู้ที่เกื้อหนุนเรามาให้เป็นสุข บำรุงมิตรสหายเพื่อนฝูงกิจการงานต่างๆของเราเนี่ยให้เป็นสุข อย่าให้เกิดอันตราย อย่าให้มี ความยุ่งยากวุ่นวายเกิดขึ้น แล้วก็ทำพลีห้าก็คือทำบุญอุทิศให้กับผู้มีพระคุณหรือเทวดา บำรุง พระเณร บำรุงพระพุทธศาสนา ตาม มีตามได้ เรียกว่าสงเคราะห์อนุเคราะห์พระพุทธศาสนาเป็นการทำบุญเพื่อเพิ่มบุญ ทำพลีห้าคืออะไร ก็คือสงเคราะห์ญาติ แขกคู่มาเยือนบริษัท เยือนบ้านเราก็จะต้องดูแลอย่างดี มีข้าวและน้ำ อัธยาศัยไมตรี หรือทำบุญอุทิศให้กับ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือผู้ตาย ราชพีคือถวายเป็นหลวงเสียภาษีอากรเป็นต้น เทวตาพลีคือการทำบุญอุทิศให้กับ เทวดาพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้ว แล้วเจ้าของบ้านหรือผู้ที่อยู่ในบ้านก็จะต้องเป็นผู้ที่รักษาศีลห้า ก็คือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด ไม่ดื่มสุราเมรัย เมื่อรักษาศีลเป็นปกติอย่างนี้ ก็จะทำให้ เรามีความสุขมีความเจริญ ประโยชน์ในปัจจุบันก็คือคุณธรรมที่เกื้อหนุน ให้ได้ประโยชน์สมปรารถนาในปัจจุบันอันได้แก่ ได้มีทรัพย์สินเงินทอง มีชื่อเสียง มีลาภมียศหมดบริวารเป็นต้น เราจะต้องสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะ ผู้ที่เป็นคฤหัสถ์บัติ ให้สมบูรณ์ ก็คือ 1 ต้องถึงพร้อมด้วยความหมั่น ก็คือมีความขยันหมั่นเพียร ในการประกอบกิจการงานเลี้ยงชีพ หรือตั้งใจเล่าเรียนศึกษาหรือในธุรกิจต่างๆ ไม่มีความเกียจคร้าน ไม่คอยโชคคอยวาสนา หรือต้องการที่จะให้ทรัพย์มาหาเรา เราจะต้องไปหาทรัพย์ เมื่อได้มาแล้ว เราก็จะต้องเป็นผู้ที่รู้จักรักษาทรัพย์สมบัติ ที่ตนหามาได้ด้วยความลำบากไม่ให้สูญเสียหรือเสียหาย ด้วยภัยอันตรายต่างๆ และรู้จักการใช้สองอย่างประหยัดมัธยัสถ์ ไม่ฟุ่มเฟือยจนเกินรายได้ใช้จ่ายในทางที่ไม่ควรรู้จักรักษาอาชีพการงานของเราเนี่ยไม่ให้เสื่อมเสียพัฒนาไปสู่ความก้าวหน้าอยู่เสมอ วิธีรักษาเงินรักษาทองหรือรักษาทรัพย์สมบัติเนี่ย ก็มีอยู่5อย่าง คือ1ต้องรู้จักเก็บคือเก็บไว้ในที่ปลอดภัยเช่นฝากธนาคารไว้ ข้อที่2ต้องรู้จักถนอมระมัดระวัง ไม่ให้เกิดความเสียหายหรืออันตราย ข้อ3จะต้องรู้จักบูรณะซ่อมแซมของเก่าที่พอจะใช้ได้ก็ใช้ได้ไม่ควรจะทิ้งขว้าง ข้อที่4ต้องรู้จักเสียดาย เป็นคนรู้จักรักษาของที่เลิกใช้แล้วหรือว่าเก่าก็ต้องรู้จักเก็บหรือปรับปรุงให้ใหม่ เก็บรักษาเผื่อไว้ใช้ในวันข้างหน้า 5ต้องรู้จักทำให้เกิดประโยชน์หรือผลกำไร ต่อการงานของตนหรือรู้จักใช้ทรัพย์ที่มีอยู่ให้เกิดผลประโยชน์ผลกำไร กัลยาณมิตรตาคือความเป็นผู้มีเพื่อนดีเลือกคนคบ บางทีเราไม่เลือกคนคบเรามีเงินมีทองคนก็อยากจะรู้จัก ถ้าเราไปเลือกคนไม่ดีเลือกมิตรไม่แท้ ก็จะทำให้เราเนี่ย เป็นคนที่ ไปคบเพื่อนไม่ดีแล้วก็ทำให้เราเสียทรัพย์ทำให้เกิดอันตรายได้ เลี้ยงชีวิตในทางที่รักษาชีวิต โดยรู้จักการใช้จ่ายแต่พอกับฐานะ ให้พอกับตัวเอง ไม่ให้ฝืดเคืองไม่สุรุ่ยสุร่าย หรือไม่มีความตระหนี่จนเกินไปต้องเก็บไว้ใช้รักษาตนในเวลาเจ็บป่วยก็ดี หลักธรรม4อย่างนี้จะทำให้ เราเป็นเศรษฐีหรือเป็นคนที่มั่งมีเงินทองอยู่ทำให้มีความร่ำรวยได้ ประโยชน์ในภายหน้า ข้อหนึ่งเราจะต้องถึงพร้อมด้วยศรัทธาก็หมายถึงว่าเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ เช่นเชื่อว่าเวรกรรมมีจริงเราได้สุขได้สบายอย่างนี้ก็เพราะมีผลมาตั้งแต่อดีต ต้องเชื่อวิบากศรัทธาคือเชื่อว่าผลของกรรมนั้นมีจริง กรรมสกตาศรัทธาเชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตนทำดีจะได้ดีทำชั่วแต่ได้ชั่ว แล้วก็เชื่อในปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ข้อสองต้องเป็นผู้มีศีลถึงพร้อมด้วย มีกายวาจาที่เรียบร้อยก็คือไม่พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบคายพูดเพ้อเจ้อ จาคะสัมปทาถึงพร้อมด้วยการบริจาคทานก็คือการเสียสละสิ่งของ แรงกายแรงใจเพื่อประโยชน์แก่คนอื่น ซึ่งขจัดความโลภความตระหนี่ที่เหนียวให้หมดไปจากจิตใจ เพื่อจะได้เกิดสุขในวันข้างหน้า ข้อ 4 ปัญญาสัมปทาถึงพร้อมด้วยปัญญา คือรู้จักบาปบุญคุณโทษ อะไรเป็นประโยชน์อะไรไม่ใช่ประโยชน์ ให้เห็นแจ้งในความดีและความชั่ว แล้วก็สละสิ่งที่ชั่วสิ่งที่ไม่ดีนั้นไป เมื่อประกอบกิจอย่างนี้เราก็จะมีความสุขในเบื้องหน้า ธรรมะสี่อย่างนี้ชื่อว่าเป็นสัมปรายิกัตถประโยชน์ เพราะเป็นกุศลที่ยังบุคคลประพฤติให้เข้าถึงสวรรค์ในภพหน้า การคบเพื่อนก็เช่นกัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงได้ตรัสไว้ให้เราเนี่ยคบมิตรที่มีอุปการะ มิตรที่มีอุปการะมีลักษณะอย่างไร หนึ่งเป็น คบเพื่อน เมื่อเพื่อนประมาทก็จะช่วยรักษาเพื่อน เมื่อเพื่อนประมาทก็จะช่วยรักษาทรัพย์ของเพื่อน เมื่อภัยมาก็เป็นที่พึ่งพำนักได้ ช่วยออกทรัพย์เกินกว่าที่จะออกปาก มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์มีลักษณะอย่างไร หนึ่ง บอกความลับของตนแก่เพื่อน ปิดความลับของตนแก่เพื่อน เมื่อมีภัยก็ไม่ทอดทิ้ง แม้ชีวิตก็สละแทนได้ มิตรที่แนะประโยชน์มีลักษณะอย่างไร ข้อ 1 ห้ามไม่ให้ทำความชั่ว ข้อ 2 แนะนำให้ตั้งอยู่ในความดี 3 ให้ได้ฟังในสิ่งที่ยังไม่เคยฟังเคยรู้มาก่อน ข้อ 4 บอกทางสวรรค์ให้ คือชักนำให้อยู่ในประโยชน์อันควรที่จะพึงได้รับ มิตรมีความรักใคร่ก็คือเวลามีความสุขก็สุขด้วย เวลาทุกข์ก็ทุกข์ด้วย แล้วก็เมื่อ เพื่อนถูกติเตียนก็ช่วยยับยั้งแก้ไขให้ หรือเพื่อนได้รับการสรรเสริญก็จะช่วยการส่งเสริมด้วย ในมิตรแท้สี่จำพวกนั้นมิตรที่แนะมีประโยชน์ เพราะว่าเป็นผู้สามารถจะทำให้ ผู้คบเข้าไปแล้วจะได้ทั้งมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ และอาจทำให้แม้ถึงนิพพานสมบัติ อย่างเช่น พระสารีบุตร ได้พามหาโมคคัลลานะให้เข้าถึงนิพพาน เรียกว่าชวนไปให้ได้ดีนั่นเอง ฉะนั้นมิตรแท้ หรือมิตรเทียมแยกแยะได้ยาก โดยเฉพาะว่าเราเนี่ยจะต้องมีความตั้งใจว่าอะไรดีไม่ดีอยู่ในตัว การที่จะตัดสินว่า จะดีหรือไม่ดีนั้นก็จะต้องอาศัยเวลา เพราะการคบกันนานๆ ก็จะทำให้รู้จักนิสัยใจคอเขาดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้ได้ว่าคนนั้นน่ะ มีเป็นคนดีควรคบ หรือเป็นคนไม่ดี เป็นคนที่ไม่ควรคบ เหตุที่ ทำให้ครอบครัวมีความสุข ที่มีศีล จุดประสงค์ศีลข้อฆ่าสัตว์ก็เพื่อต้องการให้ทุกคนเนี่ย มีจิตใจเมตตามีความกรุณาต่อกัน ศีลข้อ 2 อทินนาทานก็เพื่อให้ตั้งอยู่ในสัมมาอาชีวะ ไม่หลอกลวงเขาเลี้ยงชีวิตไม่ให้เบียดเบียนกัน ในการที่จะแสวงหาเงินหาทอง ศีลข้อที่3ไม่ประพฤติผิดในกามก็เพื่อให้เกิดความสำรวมในกาม ป้องกันความเดือดร้อนอันจะเกิดจากการประพฤติในผิดในกาม เพื่อจะไม่ให้ครอบครัวเราเนี่ยมีความวุ่นวาย ข้อที่4ไม่พูดปดก็เพื่อทำให้บุคคลเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสัจจะมีความจริงใจต่อกัน ป้องกันความเดือดร้อนที่จะเกิดจากการโกหก ข้อที่5การดื่มสุราก็พอดื่มเหล้าแล้วเกิดความประมาทแล้วก็ไปหลงกระทำในสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ เหมือนกับเป็นน้ำเปลี่ยนนิสัยพอดื่มเข้าไปแล้ว มันก็ทำให้คนดีกลายเป็นคนร้าย คนดีกลายเป็นคนเลว คนไม่ประมาทก็ทำให้เป็นคนที่ประมาท มีความประพฤติเรียบร้อย ก็ทำให้เป็นความประพฤติไม่เรียบร้อย มีวาจาหยาบ เป็นคนคดโกงทุจริตขึ้นได้ เพราะน้ำเมาเนี่ย บางทีดื่มคนเดียว ก็ไม่สนุก เอาชวนเพื่อนมาดื่มด้วย เพื่อนบางคนก็ชวนไปในทางที่ไม่ดี โดยเฉพาะตอนที่เราดื่มน้ำเมาเข้าไปเนี่ย มันก็สามารถจะทำให้เราเปลี่ยนนิสัย หรือนิสัยเดิมเราดีอยู่แล้ว พอไปคบคนไม่ดีเข้าชวนในทางที่ไม่ดีเข้า ก็ทำให้เราเนี่ยลุ่มหลงไปตามอำนาจของกิเลส ซึ่งเป็นเครื่องดองในสันดานเราได้ เหตุนั้นเราก็ควรที่จะเว้นการคบคนไม่ดี เหตุนั้นการจะเป็นพ่อบ้านแม่เรือนที่ดีก็จะต้องเป็นผู้ที่มีธรรมะ มีคุณธรรม มีความอดทน มีสัจจะ เป็นคนที่ใจบุญสุนทาน เป็นคนรักครอบครัว โดยเฉพาะเราก็จะต้องมีคุณธรรม ที่ควรยึดถือก็คือรักษาวงตระกูลไว้ เรามีพ่อแม่ให้ทรัพย์สมบัติ มีพ่อแม่ให้ร่างกายมาแล้ว เราได้เล่าเรียนศึกษา ถ้าเราไปทุจริตคดโกงหรือทำไม่ดีเข้า คนที่อาศัยเราก็จะเดือดร้อนไปด้วย เช่นว่าเราเล่าเรียนศึกษาจนสูงได้ทำงานทำการ แต่พอมีอะไรที่พอจะทุจริตยักยอกหรือว่ารวยทางลัดได้ เราก็จะต้องคิดสำรวจดูให้ดีว่าเราทำไปแล้วเนี่ย มันจะเดือดร้อนไปถึงพ่อแม่ มันเดือดร้อนไปถึงครอบครัว ซึ่งจะต้องมีการใช้จ่าย ต้องเลี้ยงลูก ต้องดูบริวาร ถ้าเราทำผิดแล้ว เราก็ถูกเขาจับได้ อาจจะต้องโดนยึดทรัพย์ หรือออกข่าว พ่อแม่เราก็เดือดร้อน ลูกเราก็เดือดร้อน ครอบครัวเราก็จะต้องเดือดร้อน ซึ่งบางทีก็มีความคัดแค้นว่าจะต้อง ส่งค่าเล่าเรียนของลูก ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าข้าว ค่าอาหาร เสื้อผ้า สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ถึงแม้ว่าเราจะต้องใช้จ่ายเยอะ บุคคลผู้ฉลาดก็จะต้องรู้จักประหยัดมัธยัสถ์ โดยเฉพาะสามีภรรยาเนี่ยจะต้อง รู้จักฉลาดในการใช้ทรัพย์ บางทีไปทำบุญซะอย่างเดียว มันก็หมด หรือจะดูแล ลูกคนนั้นคนนี้ดีเกินไป เราก็มีอันตรายก็คือจะต้องไว้ดูแลพ่อดูแลแม่ ดูแลบริวาร ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้ยากเหตุนั้นการรักษาวงตระกูลของเราไม่ให้เสื่อมก็ดี เราจะต้องรักษาไว้ด้วยชีวิตด้วยสัจจะด้วยคุณธรรม โดยเฉพาะคุณธรรมข้อความอดทนเนี่ยทุกคนจะต้องมี เมื่อร่างกายเราจะต้องเสื่อม จะต้องตายไปวันใดวันหนึ่ง แต่เมื่อเรามีคุณธรรมเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานส่งพ่อแม่ได้ตายไปสู่สวรรค์ทำบุญให้ เราเองเมื่อรู้ว่ามีความประพฤติปฏิบัติดีตั้งอกตั้งใจทำงานมีเงินมีทอง เราก็มีความสุขต่อไปลูกโตขึ้นได้ทำงาน เขาก็จะมาส่งเราดูแลเรา โดยเฉพาะเราก็จะต้องสอนให้เขามีความกตัญญูกตเวทีให้ระลึกถึงผู้ที่มีพระคุณอย่างเรา เราก็อย่าไปทำอะไรให้เกิดความเสียหายให้เป็นที่ดูถูกของลูกของหลาน ซึ่งจะเป็นที่ติฉินนินทา มันจะเกิดการที่ลูกเราจะดูแลโดยเราไม่เต็มอกเต็มใจ ฉะนั้นคุณธรรมความอดทนเราก็จะต้องมี ลูกจะได้เห็นโอ้เรานี่มีความลำบากในการใช้ชีวิต มีความอดทนไม่ดื่มสุรา ไม่เป็นคนที่มีจิตใจมักง่าย เป็นคนทุจริตคดโกง ลูกก็จะเอาอย่าง ลูกหลานก็จะมีความเคารพ มีศรัทธาในตัวเรา เราก็จะเป็นปูชนียบุคคล เมื่อวันใดวันหนึ่งเราหลับตาละโลกจากโลกนี้ไป ก็นึกถึงสิ่งที่ดีงามที่เราทำไว้ ก็คือการได้ดูแลพ่อแม่ การช่วยเหลือการสงเคราะห์ข้าทาสบริวาร สงเคราะห์ญาติ ดูแลลูกอย่างดี เราเองก็ทำบุญ เมื่อถึงเวลานั้นเราจะอยู่บนเตียงก็ดี อยู่ที่ไหนก็ตาม หรือถ้าความตายมาถึง เราก็จะมีความภาคภูมิใจ มีความอุ่นใจ เรียกว่ามีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า เหตุนั้นเราก็จะต้องมีการวางแผนครอบครัว โดยเฉพาะการวางแผนตนเอง ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร ปฏิบัติต่อคนนั้นๆอย่างไร เมื่อเราเข้าไปหาบุคคลนี้ จะต้องทำตัวอย่างนี้ เมื่อเข้าไปหาลูกเราก็เป็นพ่อเป็นแม่ เมื่อเข้าไปหาพ่อแม่เราก็แสดงความเป็นลูก เมื่อไปเจอลูกศิษย์เราก็แสดงหน้าที่ของความเป็นครูบาอาจารย์ ฉะนั้นเหมือนกับหนังที่ดี ละครที่ดี เราก็จะต้องรู้จักแสดงในอารมณ์นั้นๆ ในภาวะนั้นๆให้ดีที่สุด เมื่อถึงเวลาลาโลกหรือว่าละครชีวิตก็เหมือนกับละครนั่นแหละ เมื่อเวลาเข้าโรงแล้ว มันก็จบด้วยความสวยงาม เหตุนั้นชีวิตเราก็เหมือนกับละคร ต้องเล่นให้ถูก เล่นตามหน้าที่ เล่นให้สมบทบาท เล่นให้เต็มที่ โดยเฉพาะเวลากินก็ควรที่จะต้องกิน เวลานอนก็ควรที่จะต้องนอน พักผ่อนให้เต็มที่ เมื่อเวลาที่จะ ปล่อยใจ บันเทิงเราก็ต้องมีความบันเทิงมั่ง เพราะว่าสมองเราร่างกายเราเนี่ย เราจะไปมุ่งอยู่กับงาน อยู่กับ ความลำบากลำบน อยู่กับความทุกข์ไม่ได้ บางครั้งก็จะต้องเปิดหูเปิดตาเปิดใจ เมื่ออยู่ตรงไหนก็ตามอารมณ์เราต้องอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่อารมณ์ค้าง เช่นเวลา ไปทำงานก็เอาเรื่องที่บ้านไปคิด หรือเวลาอยู่ที่บ้านก็เอาเรื่องที่ทำงานมาคิด จิตใจเราก็สับสนวุ่นวาย ฉะนั้นอยู่กับใคร ในขณะนั้นในเวลานั้นก็ทำตัวต่อบุคคลนั้นต่อสถานที่นั้นให้ดีที่สุด โดยเฉพาะตอนเวลาเช้าเราก็วางแผนชีวิตเราว่า สวดมนต์สวดพรแล้ว วันนี้เราจะทำอะไร งานอะไรก่อน งานอะไรหลัง เราจะคบคนใดก่อน เมื่อคบคนนี้คำพูดอะไรที่เราจะต้องเตรียมไป หรือวัตถุของเอกสารอะไรที่เราจะต้องรู้จักตะเตรียม เพื่อจะได้ ไม่เกิดความวุ่นวายในขณะที่เราทำงานตรงนั้น เหตุนั้นการเตรียมการก็เป็นเรื่องสำคัญมาก ที่เราจะต้องดูแลตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องความสะอาดของร่างกาย โดยเฉพาะรู้จักอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันให้ดี เราจะไปคบใคร ถึงแม้ว่าเราจะพูดดีอย่างไรก็ตาม มารยาทดีอย่างไรก็ตาม แต่เราเป็นคนสกปรก ไม่รู้จักแปรงฟัน ปากมีกลิ่นปากเนี่ย มันก็ดูว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่สะอาดแหละ เหตุนั้นเรื่องสุขภาพหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ถึงแม้ว่าเรา จะมีเรื่องต่างๆมากมายอยู่ในหัวอยู่ในสมองของเรา แต่เวลาเราทำงานก็ต้องมีความยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่อารมณ์ค้าง ไม่อารมณ์บูดบึ้ง เรียกว่าต้องเป็นคนเก็บอารมณ์ ต้องเอาสิ่งที่ดีๆมาแสดงออกคำพูดคำจากริยาท่าทาง ก็จะต้องแสดงออกเพื่อไม่ เอาความไม่สบายใจอันนั้นออกไป ความไม่สบายใจหรือความคับแค้นใจนั้น สิ่งที่เราจะต้องปรึกษาก็คือภรรยาหรือสามีเราก่อน ถ้าเราไปบอกกับคนอื่น คนที่เกลียดเราหรือคนที่ไม่ชอบเรา ฝ่ายตรงข้ามเราเขาจะมีความกระยิมใจ เพราะบางคนก็ไม่อยากให้เราดีเท่าไหร่ เหตุนั้นต้องปรึกษาคนที่มีความรักเราจริง เพื่อนแท้ หรือไปปรึกษาพ่อปรึกษาแม่ ปรึกษาคนที่มีความรู้ครูบาอาจารย์ เหตุนั้นจะมีเรื่องไม่สบายใจอย่างไรก็ตามต้องรู้จักข่ม แต่ก็ไม่ควรที่จะต้องไปเก็บไว้คนเดียว ต้องหาทางแก้ไข ต้องมีแผน1แผน2แผน3แผนแรกต้องทำอย่างไร แผน2ทำอย่างไร แผน3ทำอย่างไร ที่จะทำให้ เราหลุดจากปัญหาตรงนั้นไปให้ได้ ฉะนั้นสมองเราเนี่ยมันก็ใช้จำนวนจำกัด ไม่ใช่ว่าสิ่งต่างๆอยู่ในหัวทั้งหมด การทำงานต้องรู้จักทำเป็น ก็คือแบ่งงานแบ่งการ